ในพื้นที่ของอำเภอท่าแพนะครับก็มีพืชเศรษฐกิจที่สำคัญที่พี่น้องเกษตรกรปลูกเป็นจำนวนมากนะครับก็มีทั้ง ปาล์มน้ำมันยางพาราและก็ไม้ผลนะครับซึ่ง ปาล์มน้ำมันนี่ก็ถือว่าเป็นพืชเศรษฐกิจที่สำคัญอีกชนิดหนึ่งในพื้นที่นะครับ โดยที่สำนักงานเกษตรอำเภอร่วมกับสำนักงานเกษตรจังหวัดนะครับก็ได้ดำเนินการโครงการแปลงการใช้ปุ๋ยแม่นยำในปาล์มน้ำมันนะครับได้ดำเนินกิจกรรมในส่วนของก็มีการเก็บตัวอย่างดินเก็บตัวอย่างใบปาล์มน้ำมันนะครับเพื่อการวิเคราะห์โดยส่งไปวิเคราะห์ที่ห้องปฏิบัติการกลางของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะครับ มีการจัดทำแปลงตัวอย่างนะครับในการทดลองการใช้ปุ๋ยนะครับเพื่อเปรียบเทียบการใช้ปุ๋ยในแปลงที่มีการจัดการและแปลงที่ไม่มีการจัดการนะครับตามโครงการส่วนอีกอันนึงก็จะเป็นการจัดเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับระหว่างพี่น้องเกษตรกรที่เป็นผู้ปลูกปาล์มน้ำมันในพื้นที่นะครับโดยสำนักงานเกษตรอำเภอเองก็ได้ลงมาติดตามมาให้คำแนะนำจัดกิจกรรมร่วมกับพี่น้องเกษตรกรในพื้นที่เป็นประจำอย่างสม่ำเสมอนะครับเพื่อติดตามผลการดำเนินงานโครงการขยายผลให้กับพี่น้องเกษตรกรในพื้นที่ต่อไปครับผม
จังหวัดสตูลมีพื้นที่ปลูกปาล์มน้ำมัน หนึ่งแสนสามหมื่นหนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบสาม ไร่ สำนักงานเกษตรจังหวัดสตูลร่วมกับสำนักงานเกษตรอำเภอท่าแพดำเนินการจัดทำต้นแบบการใช้ปุ๋ยอย่างแม่นยำเพื่อสร้างความเข้มแข็งและทนทานต่อศัตรูพืชเพื่อใช้เป็นแปลงเรียนรู้ต้นแบบในการเรียนรู้ของชุมชนในการขยายผลการนำเทคโนโลยีและนวัตกรรมด้านการจัดการธาตุอาหารพืชมาประยุกต์ใช้เพื่อการเกษตรแม่นยำ
เดิมพื้นที่ตรงนี้เป็นดินนา ผมได้ปลูกยางพารา และตายในช่วงหน้าแล้งเนื่องจากดินแตกแข็ง ซึ่งผมก็ได้ปรับเปลี่ยนมาปลูกปาล์มน้ำมันซึ่ง เกษตรอำเภอได้เข้ามาแนะนำเรื่องการใช้ ค่าวิเคราะห์ดินและปุ๋ยจึงสนใจเข้ามาทดลองที่จะใช้การวิเคราะห์ดินและใบอย่างแม่นยำซึ่งแต่ก่อนหน้านี้ผมก็ใช้ปุ๋ยสูตร ศูนย์ศูนย์หกศูนย์ แบบไม่จำกัด ซึ่งดินก็แห้งแต่แข็งเหมือนเดิมหลังจากนั้นก็ ใช้ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดินดินสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นครับ
ในการจัดทำแปลงต้นแบบนะครับทางสำนักงานเกษตรจังหวัดสตูลนะครับได้สนับสนุนปัจจัยนะครับให้แก่เกษตรกรในการจัดทำแปลงต้นแบบนะครับการใช้ปุ๋ยอย่างแม่นยำนะครับซึ่ง สิ่งที่เราสนับสนุนได้แก่นะครับสารปรับปรุงดินก็คือโดโลไมต์นะครับธาตุอาหารหลักนะครับซึ่งเป็นแม่ปุ๋ยก็คือ สี่สิบหกศูนย์ศูนย์ สิบแปด สี่หกศูนย์ และก็ศูนย์ ศูนย์ หกสิบรวมถึงธาตุอาหารรองนะครับแมกนีเซียมและก็ธาตุเสริมก็คือโบรอนนะครับซึ่งเป็น ธาตุอาหารที่จำเป็นต่อปาล์มน้ำมันทั้งหมดนะครับในการทำแปลงเนี่ยเราก็ได้ มีการเปรียบเทียบนะครับแปลงนะครับแบ่งแปลงออกเป็นสอง สองล็อกเพื่อจะเปรียบเทียบ ระหว่างแปลงที่ใช้ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดินนะครับกับแปลงที่เราใช้ปุ๋ยตามวิธีของเกษตรกรนะครับซึ่งผลการเปรียบเทียบก็ เห็นได้ชัดว่าแปลงที่เราใช้ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดินนะครับก็สามารถให้ผลผลิตและก็ลดต้นทุนให้แก่เกษตรกรได้ครับ
หลังจากการ ทดลองใช้ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดินและใบในพื้นที่จำนวนห้าไร่จะได้เห็นความแตกต่างของปั๊มน้ำมันที่เปรียบเทียบกับการใช้วิธีแบบเดิมคือต้นสมบูรณ์มากขึ้นใบแผลมากขึ้นทลายใหญ่ขึ้น ทลายเพิ่มมากขึ้นจากประมาณ สิบถึงสิบสอง ทลายต่อต้นเป็น สิบห้าถึงสิบแปด ทลายต่อต้นต้น ได้สมบูรณ์ขึ้นผลสุกสม่ำเสมอดินดีขึ้นรากฝอยเพิ่มมากขึ้นครับ